สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ออนก็จะพาทุกคนมาชมบ้านไม้เรือนไทยนะคะ ขนาด สามคูณสี่ เมตรค่ะ ออกแบบโดยออนนะคะ ออกแบบเพิ่มเติมขึ้นมาโดยการใส่กระจกสองด้านนะคะ เป็นประตูบานเลื่อนนะคะ อีกสองฝั่งเป็นลายประกนปุผนังค่ะ ทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ ส่วนตัวฝ้านะคะ เป็นฝ้าปุสองชั้นค่ะ เว้นไว้สี่มุมนะคะ ไว้ใส่ไฟดาวไลท์ ส่วนตรงกลางเว้นไว้ใส่ไฟแซงกาเลียค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบบ้านไม้เรือนไทยนะคะ ชอบความเป็นไทยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมหรืออยากได้ช่างดีๆนะคะ ออนแนะนำให้ได้ค่ะ แบบนี้นะคะให้พี่เขายกมาส่งที่บ้านให้ค่ะ สั่งทำประมาณ สามสี่ เดือนค่ะ ถ้าคิวไม่เยอะ มีแบบให้เราเลือกเยอะมากเลยนะคะ ใครที่ชอบหรืออยากกำลังมองหาบ้านสวนสวยๆ หรือบ้านไม้เรือนไทยหลังเล็กๆ หรือหลังใหญ่นะคะ เข้าไปดูเพจพี่เขาได้เลยค่ะ ออนสั่งทำไปสองหลังนะคะ วันนี้พามาชมหลังแรกก่อนนะคะ ไว้ออนทำคลิปชมหลังที่สองอีกนะคะ ที่นี่บริการดีค่ะ งานไวค่ะ สั่งได้นะคะ ออนเพิ่งทำคลิปใหม่ค่ะ ฝากติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ออนด้วยนะคะ แล้วออนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมาให้ชมกันอีกค่ะ